สวัสดีครับ ผมนายธนกร เฉยทอง รหัส หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์
สวัสดีครับ ผมนายรพินทร์ พรหมมั่น รหัส หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกครับ
Input X ศูนย์คือ on X หนึ่งคือ off Output Y หนึ่งคือไฟแดง Y สองคือไฟเขียว Y สามคือไฟเหลือง Y สี่คือไฟเขียวเลี้ยวขวา
นี้
กดปุ่ม on ไฟแดงจะทำงาน สอง วินาที หลังจากนั้นไฟเขียวเลี้ยวขวาและไฟแดงจะทำงาน ห้า วินาที หลังไฟเขียวเลี้ยวขวาดับ ไฟแดงจะทำงานอีก หนึ่ง วินาทีถึงดับ แล้วไฟเขียวจะทำงาน ห้า วินาที แล้วดับ ไฟเหลืองทำงาน สาม วินาที หลังจากไฟเหลืองดับจะเริ่มกระบวนการใหม่ทั้งหมด สวัสดีครับ ผมนายธนกร เฉยทอง รหัส หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์
ผมนายรพินทร์ พรหมมั่น รหัส หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก
Input X ศูนย์คือ on X หนึ่งคือ off Output Y หนึ่งคือไฟแดง Y สองคือไฟเหลือง Y สามคือไฟเขียว Y สี่คือ walk Y ห้าคือ stop กด on ไฟแดงจะติดเป็นเวลา สิบ วิ ไฟ stop ติด สอง วิ เมื่อ stop ติด สอง วิ walk จะติดเป็นเวลา หก วิ และเปลี่ยนเป็น stop สอง วิ ไฟเขียวจะติด ห้า วิ และไฟเหลืองจะติดเป็นเวลา สาม วิ วนไปเรื่อยๆ กด off เพื่อหยุดการทำงาน